โบสวยขึ้น มันใกล้หน้าโบมากอ่ะอันตราย นี่ค่ะทุกคน Sola Cushion Ultra Matte เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้เนี่ยคุมมันมากๆ สัญชาติเกาหลีเลยนะ ว้าว เฮ้ย เนื้อบางเบามาก
Two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어.
ทุกคนดูหน้าโบสิ โบสวยขึ้น เนื้อ matte จริงดู
คือจริงๆแล้วหน้าปกติของโมจะมีความแดงทุกคนแล้วเขาก็ปกปิดหมดเลย
เราขออนุญาตแต่งหน้าแล้วก็ลงไป test กันเลยค่ะทุกคนโบจะขอไม่แต่งหน้าหนามากนะ เพราะว่าโบต้องการที่จะทดสอบเขานิดนึงไปกินโค้กคุณกัน เฮ้ย ทุกคนลองเองแล้วโบก็ตกใจเองอะดีมาก คือตกใจกับการปกปิดของเขา แล้วเขาไม่หนักหน้าเลยทุกคน ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
너 그래 너 요새 너 조금 이상
มันมันใกล้หน้าโบมากอ่ะอันตราย คือเขาน่ากินมากๆเลยอะอ่ะ อื้อหือ อร่อยมาก อย่าลืม
จะบอกว่าใช้ดีมากทุกคน คือเขาราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทอะเป็นแบบซองนะ แต่ว่าใช้ดีมากๆเลย
คืนนี้ไม่ได้ติ่งไม่โดนทุกคนก็ดูจากหน้าโบดิ ผ่องมาก เหมาะกับการแบบไปกินหมูกระทะหรืออะไรเงี้ย คือทา cushion อันนี้ไปได้เลยนะ โซลานะ cushion Ultra Matte นะทุกคน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ใช้กัน ใช้ดี ไปเลย ว้าว
Sola.